บางครั้ง ความสับสนวุ่นวายในชีวิต ดูเหมือนจะซ่อนตัวอยู่ในช่องว่างเล็กๆ ระหว่างความคิดหนึ่งกับความคิดถัดมา ลองปิดตา วางมือวางบนตัก แล้วสังเกตลมหายใจที่เข้ามา และออกไปอย่างเงียบๆ ไม่ต้องพยายามเปลี่ยนมัน แค่สังเกต ลมหายใจเป็นครูที่ไม่พูดมาก แต่สอนทุกอย่าง สอนให้รู้จักปัจจุบัน สอนให้รู้จักความไม่เที่ยง และสอนให้รู้จักการปล่อย ในแต่ละวันเราวิ่งตามความคิด ความคาดหวัง และความกลัว จนลืมที่จะรู้ตัวว่ากำลังหนีจากสิ่งหนึ่งไปสู่อีกสิ่งหนึ่งอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อเราหยุดและหันมาสังเกตลมหายใจ เราได้กลับสู่จุดที่ไม่หลอกตัวเอง ลมหายใจเป็นเสมือนสัญญาณชีวิตที่บอกว่าเรายังอยู่ที่นี่ และนี่คือครูที่พร้อมสอนทุกเวลาที่เราต้องการเรียนรู้ เมื่อใจฟุ้งซ่าน ลมหายใจจะสั้นและตื้น เมื่อใจสงบ ลมหายใจก็ลึกและกลม การสังเกตลมหายใจจึงเหมือนการอ่านอารมณ์ของตัวเองอย่างตรงไปตรงมา ไม่ต้องปกปิด ไม่ต้องแก้ตัว เรื่องเล่าแรก มีชายคนหนึ่งทำงานบนตึกสูงทุกวัน เขาเคยเชื่อว่าความสำเร็จคือการทำให้คนอื่นยอมรับและยกย่อง วันหนึ่ง เขานอนไม่หลับ หัวเต็มไปด้วยความกังวลและความผิดหวัง เขาพบว่าทุกครั้งที่เอามือจับหน้าท้อง แล้วหายใจช้าๆ ความตึงเครียดค่อยๆคลายลง เหมือนมีคนค่อยๆเอาแรงกดออกจากอก ความคิดเรื่องความสำเร็จที่ตามหลอกลืมไปชั่วคราว ความรู้สึกนี้ทำให้เขาเริ่มฝึกหายใจเป็นประจำ ก่อนประชุมใหญ่ เขาจะหยุดอยู่2 นาที ปล่อยลมหายใจ และพบว่าตัวเองตั้งใจทำงานได้ชัดเจนขึ้น การเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดจากการผลักดันตัวเองให้ทำมากขึ้น แต่เกิดจากการกลับมาอยู่กับลมหายใจที่ทำให้ใจเบาและชัด เรื่องเล่าที่สองหญิงสาวคนหนึ่งสูญเสียความมั่นใจหลังจากความสัมพันธ์ที่เจ็บปวด เธอกลัวการเปิดใจครั้งใหม่ ทุกเช้า เธอจึงฝึกหายใจโดยยืนริมหน้าต่าง สังเกตลมที่พัดพาใบไม้ และลมหายใจของตนเอง ความรู้สึกว่างเปล่า ค่อยๆเติมด้วยการรับรู้ถึงสิ่งที่เป็นจริงในปัจจุบัน คนรอบตัวยังอยู่ ลมหายใจยังคงเข้ามาและออกไป เธอเรียนรู้ที่จะให้เวลาตัวเองค่อยๆฝืนจากความเจ็บปวด โดยไม่ผลักหรือดึงความรู้สึกให้ไปทางใดทางหนึ่ง การหายใจกลายเป็นเพื่อนที่อดทนและไม่ตัดสิน ธรรมะจากลมหายใจ ลมหายใจสอนเรื่องความไม่เที่ยง ทุกลมหายใจเข้ามาแล้วก็ไป ไม่มีลมหายใจไหนคงที่ เหมือนทุกความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจ ไม่ว่าจะสุข ทุกข์ หรือเฉยเมย เมื่อเข้าใจความไม่เที่ยงของลมหายใจ เราย่อมเข้าใจความเปลี่ยนแปลงของอารมณ์ได้ชัดขึ้น ลมหายใจสอนเรื่องการอยู่กับปัจจุบัน เมื่อสติยึดอยู่ที่การหายใจ ใจจะหยุดวิ่งไปอดีตหรืออนาคต สติที่อยู่กับลมหายใจ คือการให้ของขวัญแก่ตัวเองในรูปแบบของการกลับมาอยู่ณปัจจุบัน ลมหายใจสอนเรื่องการปล่อย ใจอยากยึดและจับ ความกอบกุมสร้างความทุกข์ เมื่อสังเกตลมหายใจ แล้วรู้ว่ามันเข้ามาแล้วก็ไป ความยึดก็ตีกรอบเล็กลง เราเริ่มเรียนรู้ที่จะปล่อยโดยไม่ผลักหรือฝืน วิธีปฏิบัติสำหรับทุกวัน ในตอนเช้าเมื่อลืมตาขึ้น ให้เงยหน้ามองเพียงชั่วเวลาสั้นๆ แล้วกลับมาสังเกตลมหายใจอย่าให้ถูกขัดจังหวะ การเริ่มต้นวันด้วยลมหายใจ ช่วยกำหนดโทนของวันที่สงบขึ้นเล็กน้อย เมื่อรู้สึกเครียด ให้หยุดสักครู่ หายใจเข้าช้าๆ นับเป็น3จังหวะ แล้วหายใจออกยาวๆ การขยายช่องว่างระหว่างลมหายใจเข้ากับออก จะช่วยให้สมองได้พัก แล้วมองสถานการณ์อย่างชัดเจนมากขึ้น ก่อนตอบโต้หรือพูดในขณะที่อารมณ์กำลังเดือด ให้หายใจลึกๆสัก2ครั้ง เพื่อให้สติกลับมา นี่คือการเคารพตัวเองและผู้อื่น การหยุดเพียงไม่กี่ลมหายใจ อาจเปลี่ยนทิศทางของความสัมพันธ์ได้ทั้งหมด การฝึกระยะสั้นที่ทำได้ง่ายในที่ทำงานหรือที่บ้าน หลับตาหรือมองลงต่ำ เลือกจุดที่รู้สึกลมหายใจชัดที่สุด อาจเป็นที่ปลายจมูกหรือท้อง เพียงสังเกตลมหายใจโดยไม่ต้องคาดหวังการเปลี่ยนแปลง เมื่อรู้สึกตัวว่าใจหลุด ให้ยิ้มเบาๆ แล้วพากลับมาที่ลมหายใจ เมื่อฝึกเป็นประจำ ลมหายใจจะเป็นฐานข้อมูลของอารมณ์ เป็นตัวบอกว่าตอนนี้เราต้องการอะไร บางครั้งเราอาจพบว่า เพียงแค่ลมหายใจช้าลง ปัญหาก็ดูไม่ใหญ่เท่าเดิม เรื่องเล่าที่สอง มีพระเฒ่าผู้หนึ่งออกเดินทาง เขาพบคนหนุ่มสาวที่กำลังโวยวายและถกเถียงกัน พระเฒ่าหยุด เงียบ และหายใจอย่างช้าๆ คนทั้งสองมองแล้วสงบลง เพราะการหายใจของพระเฒ่าทำให้บรรยากาศเปลี่ยน เมื่อต่างฝ่ายสังเกตการหายใจของตน ความโกรธค่อยๆลดลง ความเข้าใจก็เริ่มผุดขึ้น นี่ไม่ใช่เรื่องเวทมนต์ แต่เป็นผลจากการที่ลมหายใจช่วยคืนความเป็นมนุษย์ที่มีสติ ข้อคิดที่อยากฝาก ลมหายใจไม่ใช่เครื่องมือเพื่อปลีกตัวจากชีวิต แต่เป็นประตูที่จะนำพาเราเข้ามาสู่ชีวิตอย่างเต็มรูปแบบ เมื่อใจอยู่กับลมหายใจ เราจะเห็นสิ่งที่แท้จริง เห็นความต้องการที่แท้จริงของใจ และตัดสินใจจากความชัดเจน ไม่ใช่จากความหวาดกลัวหรือความคาดหวัง การเริ่มต้นไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ หายใจเข้าช้าๆ สักสามหน ในเช้าและก่อนนอนก็เพียงพอ ให้การหายใจเป็นกิจวัตรง่ายๆ ที่ทำทุกวัน จนกลายเป็นกรอบป้องกันความว้าวุ่น ปิดท้ายด้วยการฝึกสั้นๆ หาที่นั่งสบาย ปล่อยให้หลังตรงแต่ไม่ตึง หลับตาหรือมองต่ำ สังเกตลมหายใจเข้ามาอย่างอิสระ ไม่ต้องบังคับ เพียงรู้ว่าเข้ามา แล้วรู้ว่าออกไป ถ้าความคิดมาบ่อยๆ แค่เอามือแตะอกเบาๆ เพื่อเตือนตัวเองว่าตอนนี้อยู่ที่ลมหายใจ เมื่อฝึกเช่นนี้เป็นประจำ ลมหายใจจะสอนให้เราเป็นครูของตัวเอง ให้รู้จักคำตอบที่มาจากความสงบมากกว่าความตื่นตัว ขอฝากให้ลองเลือกช่วงเวลาวันละไม่กี่นาที เพื่อเป็นเพื่อนกับลมหายใจของตนเอง ให้ลมหายใจเป็นครูที่คอยบอกว่าเมื่อใดควรพัก เมื่อใดควรไปต่อ และเมื่อใดควรปล่อย สิ่งที่งดงามที่สุดคือลมหายใจอยู่กับเราตลอด ดังนั้นอย่าเสียโอกาสที่จะเรียนรู้จากครูที่ใกล้ที่สุดนี้